มาถึงเรื่องของการตะลุยโจทย์สารนะครับ และสมบัติของสารนะครับ มาถึงข้อหนึ่งเลยครับ สถานะของสารในข้อใดที่มีปริมาตร ปริมาตรนะ นี่ ปริมาตร และรูปร่าง ที่เป็นยังไงเอ่ย คงที่เลย นี่นะครับ คงที่เลย คือไม่เปลี่ยนแปลงทั้งปริมาตร นี่ปริมาตรของมันนะครับ และก็รูปร่างด้วย เอ ตัวไหนดี มาดูอันแรกเลยครับ solid อ่ะของแข็ง เอ อันนี้เปลี่ยนปริมาตรไหมนะ เปลี่ยนไหม อะไรที่เป็นของแข็งบ้าง เช่นเหล็กใช่ไหม เอาเหล็กก้อน หินก้อน อิฐ อะไรก็ตามที่เป็นของแข็งนะ ปริมาตรมันเปลี่ยนไปไหมลูก ไม่เปลี่ยน รูปร่างล่ะ ก็คงที่นะ เออ แต่ไม่ใช่เอาขวานไปจามมันนะ โป๊ะ เออ มันก็แตกละเอียดใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะ หมายความว่ามันอยู่เฉยๆนะ เออ มันอยู่เฉยๆนะ solid เปลี่ยนไหมลูก ไม่เปลี่ยน โอเคนะ ข้อนี้แหละเป็นข้อที่น่าจะถูก แต่เราไปดูทุกข้อนะครับ เอาไปดูข้อสองสิ ตัวเลือกข้อที่สองครับ liquid liquid ของเหลว ของเหลวปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้ไหม เออ เปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนได้นะ มันระเหยได้ไหมเนี่ย ปริมาตร เออ ก็ได้นะ รูปร่างก็ไหลไปเรื่อย เช่นน้ำก็จะไหลจากที่ที่สูงไปที่ต่ำ หรือว่าที่ต่ำไปที่สูงลูก หืม ก็ต้องที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นของเหลวเนี่ย เออก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งปริมาตรและก็รูปร่างด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เมื่อข้อนี้ผิดแน่ๆ ข้อนี้จึงผิดแน่นอน โอเคนะครับ ก๊าซล่ะ ก๊าซ ก๊าซ นี่เอาใหญ่เลย ฟุ้งกระจายเลย ใช้คำว่าฟุ้งเลย <laughs> นะครับ ฟุ้งกระจายใหญ่โตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับ เออ นะ เดี๋ยวเราในในข้ออื่นๆ ข้อที่ถัดไปจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะครับ เกี่ยวกับทั้ง solid liquid แล้วก็ gas นะครับ เอาไปดูข้อสองต่อเลย สถานะของสารในข้อใดที่เป็นของไหล ของไหลนะ ของไหลนะ ซึ่งเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ทุกทิศทางและไม่เป็นระเบียบมากที่สุดเลย เหมือนข้อเมื่อกี้เนี่ย ผมน่าจะเกือบจะเฉลยแล้วนะนะครับ ของไหล ของไหลเนี่ย เราจะเรียกว่าอะไรก่อน ไม่ใช่ของเหลว ของไหลเรียกว่าอะไรครับ fluid fluid อ่า fluid อ้าว ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนี่นา นี่ นี่ไง เออ fluid นะ ของไหลเพราะนั้น เราไปดูซิ สถานะของสารใดเป็นของไหลที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทาง และไม่เป็นระเบียบมากที่สุดเลยครับ ฟุ้งมากที่สุดนั่นเองนะครับ มันก็คือก๊าซนั่นเองนะครับ นี่ข้อนี้จึงถูกนะนะครับ ไม่เป็นระเบียบมากที่สุดเลย ไปดูข้อสามต่อเลยลูก ข้อสาม ข้อสาม ข้อสามครับ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับของไหล fluid ได้อย่างถูกต้องครับ ไปดูที่ข้อหนึ่งเลย ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ ต่างก็เป็นของไหล ไม่ใช่ ของแข็งไม่ใช่ของไหล อ่ะ ข้อสอง ของเหลวเท่านั้นที่เป็นของไหล ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเฉลยกันข้างล่างเนาะ นะครับ ข้อสาม ก๊าซเท่านั้นที่เป็นของไหล ก็ผิดอีกแหละ นะครับ ไปดูข้อสี่สิ ทั้งของเหลว และก๊าซ ต่างก็เป็นของไหลใช่ไหม คำตอบคือใช่นะครับ เออ ไปดูสิทำไมเอ่ย ของแข็งมีปริมาตรและรูปร่างที่คงที่ใช่ไหม นั่นคือคำตอบของข้อหนึ่งใช่เปล่าลูกเนี่ย เนี่ย เป็นคำตอบของข้อหนึ่งใช่ไหม จำได้นะ รูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุมีมวล สัมผัสได้ต้องการที่อยู่ด้วยนะครับ อนุภาคภายในอยู่ชิดติดกันเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นั่นจึงทำให้ของแข็งรักษารูปร่าง นี่คือคำตอบของข้อหนึ่งใช่เปล่า ถ้าหนูย้อนกลับไปดูนะ อ้าว รักษารูปร่างแล้วก็ปริมาตรให้เป็นยังไงครับ คงที่ได้เลย นี่ให้คงที่ได้ อ่ะ นะครับ ทีนี้ไปดูของเหลวต่อ ของเหลวมีปริมาตรคงที่ แต่รูปร่างจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ มีมวล สัมผัสได้ ต้องการที่อยู่ อนุภาคภายในจะอยู่ห่างกันและเรียงตัวกันอย่างไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นของเหลวจึงเป็นของไหลนะคะ ของเหลว จึงเป็นของไหล ที่สามารถเคลื่อนไหวได้มากกว่าของแข็ง โอเคนะเพราะฉะนั้นเหลวเป็นไหลนะครับอ่ะของเหลวเป็นของไหลนะต่อไปข้อสามก๊าซมีมีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่ฟุ้งครับ คำนี้ก๊าซต้องฟุ้งนะครับฟุ้งกระจายไปตามภาชนะที่บรรจุเลยเด็กๆเห็นไหมเนี่ยฟุ้งเต็ม เลย นะเห็นไหมเนี่ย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 ฟุ้งเต็มเลยนี่คือก๊าซนะครับมีอนุภาคเป็นไงลูกมีช่องว่าง ระหว่างอนุภาคด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่มีช่องว่างระหว่างอนุภาคนะอ่าเห็นไหมนะครับ ปริมาตรของก๊าซจึงเท่ากับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุ มีมวล สัมผัสได้ต้องการที่อยู่ อนุภาคภายในจะอยู่ห่างกันเห็นไหมจนเกิดช่องว่างระหว่างอนุภาคนะครับ ดังนั้นก๊าซจึงเป็นของไหลอีกแล้วก๊าซเป็น ของไหลที่เคลื่อนที่ได้อย่างอิสรภาพมากเลยนะครับไปได้ทุกทิศทุกทางนะครับไม่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของภาชนะเหมือนของเหลวใช่ไหมนะครับเออนะครับเพราะเพราะฉะนั้นก๊าซเป็นของไหลที่ ไปได้อย่างอิสระทุกทิศทางและไม่เป็นระเบียบมากที่สุดเลยนะครับ ข้อสี่ครับผมในการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งเด็กๆของแข็งนะครับอ้าว แขวนลอยเด็กๆเข้าใจคำว่าแขวนลอยไหมลูกอ๋อ มันไม่เป็นไงครับลูกมันไม่ตกตะกอนลงไปนะนะครับมันก็จะลอยเคว้งคว้างอยู่ในอะไรครับอยู่ในของเหลวนั้นโอเคนะครับเด็กๆเคยเห็นนะครับอยู่ในของเหลวเห็นไหมนี่นี่ลอยเคว้งคว้างเลยอยู่ในของเหลว เราสามารถใช้สิ่งใดครับเพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วไวยิ่งขึ้นอ้าวใช้อะไรดีแล้ว ข้อหนึ่ง ด่างทับทิมเด็กๆรู้จักด่างทับทิมไหมเอ่ยเป็นเกล็ดเกล็ดลูกเด็กบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเป็นเกล็ดเกล็ดนะสีออกสีน้ำเงินแบบเข้มจนเกือบดำเลยนะครับเวลาใช้ก็เอาไปละลายกับน้ำนะครับแล้วก็เอาผักนะผักที่เรากินนะครับคะน้า อะไรครับผักกาดนี้ครับเอาไปแช่นะ มันก็จะฆ่าเชื้อโรคได้เด็กๆรู้ไหมเนี่ยนะครับเอาดังนั้นนะก็ด่างทับทิมไม่ได้ใช้สำหรับเอ่อทำให้สารแขวนลอยเนี่ยนะครับลงไปอยู่ ใต้ภาชนะก้นภาชนะนะครับหรือเรียกว่าตกตะกอนนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอ้าวข้อนี้ผิดนะลูกนะ ข้อนี้ไม่ใช่ นะครับสารส้มอ้าวเป็นผลึก เป็นผลึกสีขาวๆใสๆขุ่นนิดๆอ่ะนะครับนะครับอันนี้แหละเราใช้สำหรับอะไรลูก แกว่ง แกว่งในน้ำเลยนะครับแกว่งในของเหลวแล้วเป็นยังไงลูก ของเหลวก็จะมีสารแขวนลอยนั้นน่ะมาตกตะกอนนอนก้นลงไปเลยนะครับนี่สารส้มนะครับถูกต้องแน่นอนเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับเมื่อใช้สารส้มแกว่งไปในของเหลวอนุภาคของสารส้มก็จะทำหน้าที่เป็นอะไรลูกเป็นตัวกลางอ่านะครับทำอย่างนี้เลยทำหน้าที่เป็นตัวกลางแล้วก็พวกสารแขวนลอยก็จะมาเกาะไปที่ตัวของมันเลยครับเด็กๆครับเกาะที่ตัวของอนุภาคของสารส้มครับแล้วทำให้หนักใช่ไหมหนักก็จะตกตะกอนนอนก้นลงไปเลยนะครับเออนะก็จะได้น้ำข้างบนเนี่ยใสๆเลยนะครับเอาส่วนเกลือล่ะเกลือเกลือก็ทำให้เค็มอะครับ <laughs> นะครับทำให้เค็มก็ยังใช้ไม่ได้นะนะครับน้ำตาลทรายแดงก็ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาวนะเด็กๆนะก็มีมีการฟอกสีมันนะใช่ไหมครับน้ำตาลทรายแดงก็ทำให้หวานเฉยๆเลยนะครับไม่ได้ทำให้ตกตะกอนอะไรเลยนะครับอ้าวดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะนะครับดังนั้นเมื่อเราจะทำให้สารแขวนลอยเนี่ยที่อยู่ในของเหลวเนี่ยตกตะกอนนะครับเราก็จะใช้สารส้มนั่นเองนะครับไปดูข้อสี่ต่อเลยไอ้ใช่ข้อห้าเออเอาข้อห้านะครับการทำนาเกลือแถวสมุทรสาครเนี่ยใช้วิธีการใดในการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลใครรู้บ้างลูก การร่อน ตัวเลือกข้อที่หนึ่งการร่อนใช้ได้ไหมลูกการร่อนก็ต้องใช้อะไรตะแกรงใช่ไหมใช้ตะแกรงนะครับใช้ในการทำให้ของแข็งเนี่ยของแข็งกับของแข็งเนี่ยเออแยกกันอันไหนที่มันเป็นยังไง ใหญ่กว่ารูตะแกรงมันก็ยังอยู่ในตะแกรงเด็กๆเข้าใจนะ อะไรที่มันเล็กกว่ารูตะแกรงมันก็หล่นลงไปนะเหมือนเราล่อนทรายเอาตะแกรงไปล่อนทรายจึ๊ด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 เป็นไงครับอันที่มันใหญ่กว่ารูตะแกรงมันก็ไม่หล่นลงไปใช่เปล่าลูกเออดังนั้นเราใช้ตะแกรงเนี่ยล่อนเกลือจากน้ำทะเลได้ไหมลูกไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะมันเป็นยังไงครับมันเป็นน้ำแล้วทั้งหมดเลยใช่ไหมมันเป็นสารละลายนะนะครับเอาพีชนะครับการระเหิดการระเหิดคืออะไรก่อนเออการระเหิดคืออะไรครับ การระเหิดก็คือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็น ก๊าซนั่นเองนะครับดังนั้นน้ำทะเลเป็นของแข็งไหม ไม่ใช่นะครับแล้วมันกลายเป็นก๊าซไหมล่ะ ไม่ใช่นะครับเอาก็ผิดนะนะครับผิดเลยนะนี่ เอาต่อไปการระเหยแห้งอ้าวนะครับก็เหมือนถ้าเราเอาน้ำทะเลเนี่ย มาใส่ภาชนะอะไรก็ตามแล้วก็ไปทำยังไงโลกไปตากแดดเลยนะครับหรือเอายังเอาไว้ที่สุดเลยนะครับเอาน้ำทะเลใส่หม้อเลยให้คุณพ่อคุณแม่เปิดแก๊สให้เลยปุ๊บนะครับเราก็จะได้อะไรครับโลกจะได้เกลือเลยนะครับดังนั้นดังนั้นดังนั้นอะไรครับเราจะใช้การระเหยแห้งนะครับในการทำนาเกลือแถวสมุทรสาครนี่เองนะครับดังนั้นตรงนี้ ต้องถูกแล้วนะครับนี่ ปิงนะครับการตกตะกอนล่ะการตกตะกอนการตกตะกอนก็คืออะไรครับเหมือนเราแกว่งสารส้มในข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับนะครับเออดังนั้นไม่ใช่แน่นอนนะ เออผิดแล้วนะครับนี่นะครับเราจะใช้การระเหยแห้งในการแยกสารผสมที่เป็นของเหลวและมี ของแข็งละลายอยู่ในของเหลวนะครับดังนั้นในการผลิตเกลือสมุทรหรือเกลือแกงที่เราใช้ในครัวทุกวันนี้โลกเข้าไปในครัวต้องเจอแน่นอนเลยนะครับชาวนาเกลือที่สมุทรสาครเนี่ยครับก็จะใช้วิธีการระเหยแห้งนะครับในการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลนั่นเองครับเด็กๆครับ ข้อหกครับข้อใดไม่สามารถนะครับไม่สามารถแยกสารได้ด้วยการกรองนะครับเด็กๆรู้จักกรองนะนะครับตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคนละกรองกันนะครับอ้าวอันนี้การกรองนะครับฟิลเตอร์นะครับอ้าวนะครับการกรองนะลูกนะ เอาละทีนี้ยังไงครับการกรองเนี่ยมักจะใช้แยกสารด้วยสารที่เป็นอะไรครับของแข็งกับของเหลวนะครับดังนั้นเรามาวิเคราะห์กันครับว่านะครับตัวเลือกใดมีของแข็งกับของเหลวโอเคนะครับมาทีละข้อเลยนะครับ การกรองน้ำกับทรายน้ำเป็นของเหลวทรายเป็นของแข็ง อันนี้ใช้ได้ยังใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้นะครับใช้การกรองได้นะครับเอาต่อไปเลยครับผม การกรองน้ำกับหินปูนน้ำก็เป็นของเหลวหินปูนก็เป็นของแข็งนะครับดังนั้นอันนี้ใช้การกรองได้ไหมใช้ได้เลยนะครับเอาข้อสาม การกรองน้ำเชื่อม เออน้ำเชื่อมเป็นสารละลายนะครับสารละลายนะครับหรือสารละลายอื่นๆนะสารละลายอ่อนน้ำเกลือ น้ำทะเล นะครับ อันนี้ไม่สามารถแยกได้ด้วยการกรองนะครับ เราไม่สามารถแยกได้เลย ก็เด็กๆลองเอาเอ่อน้ำเชื่อมเนี่ย ไปใส่เอ่อผ้าขาวบางก็ได้ เป็นเด็กๆรู้จักผ้าขาวบางนะผ้าขาวบางวางงี้ แล้วเอาน้ำเอ่อน้ำเชื่อมใส่ลงไปจืด ข้างล่างก็หยดลงมาเป็นเป็นน้ำเชื่อมนะครับ <laughs> นะครับก็คงไม่หยดลงมาเป็นน้ำเฉยๆ แล้วข้างบนเป็นน้ำตาลอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้นะครับ เออนะ เด็กๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ น้ำเชื่อมเป็นสารละลายทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยข้อนี้มันเป็นน้ำทั้งหมดเลยลูก ให้เป็นสี ฟ้าเนี่ยให้หมดเลยใช่ไหมนะครับ ดังนั้นข้อนี้น่าจะถูกแล้วลูก ไม่สามารถแยกสารได้ด้วยการกรองแน่นอนเลย ไปดูอีกข้อนึงนะ ข้อสี่ ข้อสี่นะครับ น้ำกะทิ น้ำกะทิ เออ เวลาที่ เออเราจะเอาน้ำกะทิมามาทำเอ่อน้ำกะทิเอ่อในแกงของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ทำอาหารให้เรากินเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องทำไงลูก ขูดมะพร้าวเลยนะครับ ขูดมะพร้าวจุดจุดจุดพอขูดมะพร้าวเสร็จต้องทำยังไงก่อนครับ เอามา กรองนะครับ มันก็จะมีกะทิที่ขูดใช่ไหม เอาน้ำใส่นิดนึง อาจจะเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำไงลูก เอามากรองนะครับ บีบ ไม่มีภาชนะที่เป็นกรองอย่างนี้ใช่ไหมอ่า นี่ นี่ อย่างนี้นะ นะครับ กรองเลยนะ ข้างบนก็จะเป็นเนื้อของกะทิ ซึ่งเป็นของแข็งใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อกะทิสิ เนื้อมะพร้าวนะครับ อ้าว ดังนั้น ดังนั้น เอ่อ เด็กๆข้อนี้ก็ต้องผิดนะ นะครับ อ้าว ข้อนี้ก็ไม่ได้นะครับ อ้าว เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรเอ่ย คิดเลย ตอบแล้วนี่นา ข้อสามนะครับ อ่า ข้อเจ็ดครับผม ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องในการทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสนะครับ อ่า ไปดูเลยนะครับ ข้อหนึ่ง สารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากน้ำเงินเป็นสีแดง เป็นสารที่มีสมบัติเป็นกรด โอโยโย ข้อนี้ถูกนะครับ อ่า นะครับ นี่ถูกแล้ว ข้อสอง สารที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากแดงเป็นน้ำเงินนะครับ เป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็นด่างหรือที่เราเรียกว่าเป็นเบสนั่นเองนะนะครับ เด็กๆครับเป็นเบสนะ อ้าว อันนี้ข้อนี้ถูกนะครับ อ้าว ต่อไป สารที่ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเป็นสารที่มี สมบัติเป็นกลาง อ้าวอันนี้ก็ถูกต้องอีกแหละนะครับเพราะนั้นถูกสามข้อเลยก็ต้องตอบว่าถูกทุกข้อแล้วล่ะ เอาล่ะดังนั้นเราไปดูตรงนี้สินะครับนี่ผมได้ให้ข้อมูลไว้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหมการทดสอบกรดด่างด้วยกระดาษลิตมัสนะครับเอาไปดูซิสารแต่ละชนิดมีสมบัติความเป็นกรดด่างแตกต่างกันนะครับเราสามารถทดสอบได้โดยใช้กระดาษลิตมัสนะครับจาก สมบัติความเป็นกรดด่างของสารนะครับทำให้แบ่งสารได้เป็นสามจำพวกด้วยกันนะครับเด็กๆครับอ้าวไปดูเลยข้อหนึ่งนะครับสารที่มีคุณสมบัติเป็นกรด นะนะครับมักจะมีรสอะไรลูกรสเปรี้ยวนะมักจะมีรสเปรี้ยวนะครับน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวน้ำสับปะรดน้ำอะไรก็ตามที่มีรสเปรี้ยวนะครับจะทำปฏิกิริยา indicator นะครับก็คือเป็นยังไงครับ ทำให้เปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนี่นี่เปลี่ยนเป็นสีแดงแจ๊ดเลยนะครับถ้ากระดาษลิตมัสเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นยังไงครับเป็นกรดนะครับต่อไปครับอ๋อมีสมบัติเป็นด่างหรือเรียกว่าเป็นเบสนะครับก็คือพวกน้ำปูนใสผงซักฟอกน้ำสบู่อะไรพวกนี้นะขี้เถ้านะนะครับจะทำปฏิกิริยา indicator นะครับทำให้กระดาษลิตมัสเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับนี่เป็นสีน้ำเงินเลยถ้าเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับอ้าวก็จะมีความเป็นอะไรลูกเป็นด่างนะแต่ถ้าไม่เกิดปฏิกิริยา indicator กับกระดาษลิตมัสเลยนะครับอันนี้ก็จะมีสมบัติเป็นกลางนั่นเองนะครับเด็กๆครับดังนั้นข้อเจ็ดเนี่ยจึงตอบข้อสี่นั่นเองจ้า ข้อแปดครับผมปันปันลินน้ำชาเขียวออกจากขวดที่ขวดนั้นนะมีปริมาตรเท่าไหร่ลูกห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะเอาชาเขียวมีปริมาตรห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับลงไปในถ้วยที่มีปริมาตรเจ็ดร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับคำถามถามว่าตึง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  อยากทราบว่าน้ำชาเขียวในถ้วยจะมีปริมาตรเท่าใดครับผมเออโอ้โหมีปริมาตรเท่าไหร่เนี่ยตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบก็ต้องมีปริมาตรเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับเออดังนั้นจึงตอบข้อสามนั่นเองนะครับเปล่าผิดนะครับเออข้อนี้นี่โหหลอกกันง่ายๆเลยนี่คนเรานะเออนะครับ นี่ทำไมล่ะลูกก็น้ำชาเขียวห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร ไปเท ในทะเล ไม่ใช่ทะเลสิเอาไปเทในอะไรก็ได้ใหญ่ๆเลยเอากะละมังใหญ่ๆเลยอ่างใหญ่ๆเลยเอานะครับเอาเทเข้าไปปุ๊บ ไม่ว่าเทเท่าไหร่น้ำชาเขียวก็จะต้องมีปริมาตรห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าเดิมนั่นแหละนะครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นอะไรลูกเป็นกลลวงนะครับเออของเหลวเป็นของไหลที่มีปริมาตรคงที่นะครับคือข้อนี้คือเขาอยากจะบอกว่า ของเหลวเป็นของไหลที่มีปริมาตรคงที่นั่นเองนะครับและก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปตามภาชนะนะครับดังนั้นเนี่ยของเหลวห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับต่อให้ไปเทใส่ภาชนะที่ใหญ่โตโอฬารนะครับสักขนาดไหนก็ตามมันก็จะมีปริมาตรเท่าเดิมนะครับแต่ระวังอย่าทำหกทำเจ็ดทำแปดทำเก้าทำสิบแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับดังนั้นข้อแปดนะครับข้อแปดจึงตอบข้ออะไรลูกก็ห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าเดิมนะครับผม ข้อเก้าครับผมข้อใดเป็นวิธีการลดสารกำจัดศัตรูพืชที่อาจตกค้างอยู่ในผักและผลไม้ครับเด็กๆเด็กๆครับอันนี้จำเป็นนะครับ เวลาที่เรากินผักแล้วก็ผลไม้นะครับเราจะต้องล้างผักและผลไม้นั้นให้สะอาดนะไม่ใช่มีสารกำจัดศัตรูพืชนะครับตกค้างอยู่ตายผ่อนส่งเลยนะครับลูกนะนะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับทีนี้ทำยังไงครับเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับเขาดีนะครับเอาข้อหนึ่งเลย แช่ผักและผลไม้ด้วยด่างทับทิม เอ้าเด็กๆรู้จักด่างทับทิมไหมเนี่ยรู้จักกันไหมเอ่ยคืออะไรครับเนี่ยด่างทับทิม ติ๊กตอกติ๊กตอกใครรู้บ้างโพแทสเซียมเปอร์แมงกานีตนั่นเองนะครับอันนี้นะโพแทสเซียมนะครับ อ้าวโพแทสเซียม เพอร์ แมงกานีตนะครับ เออนี่นะครับ อ่านี่กอไก่นะเด็กๆนะเอาต่อไปเลยนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับจะเป็น สารสีเป็นผึกๆเล็กๆนะครับเกล็ดๆเล็กๆนะครับสีน้ำเงินเข้มมากๆเลยเกือบออกดำเลยนะครับแล้วก็เอาละลายน้ำละลายน้ำนะครับแล้วก็เอาไปล้างผักผลไม้ได้นะนะครับเออต่อไปนะครับเบกกิ้งโซดาเรียกว่าโซดาทำขนมนั่นเองเบกกิ้งโซดานะครับเออเจ้าเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรครับโซเดียม ไบ คาร์บอเนตนะครับอ้าวนอกจากแช่ผักและผลไม้แล้วเนี่ย ทำให้ผลผักและผลไม้สะอาดแล้วเนี่ยเอาไปหมักเนื้อหมูก็ได้นะครับเออนะครับ นะเอาไปหมักเนื้อหมูก็ได้จะทำให้หมูนั้นเป็นไงลูกทำให้หมูนั้นเป็นไงนุ่มนิ่มนะครับที่เรากินในรัดหน้าอย่างนี้นะนะครับเออต่อไปล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกนะข้อสองก็ถูกนะครับอ้าวเดี๋ยวข้อหนึ่งถูก ข้อสองก็ถูกข้อสามล่ะจ๊ะน้ำส้มสายชูนะครับกรดอะไรเป็นกรดสักอย่างกรดอะซิติกนะครับนี่กรดอะซิติกนะ อ่ะนะครับนี่เป็นกรดชนิดหนึ่งนะครับก็ใช้ล้างอะไรได้ครับ ล้างผักและผลไม้ได้นะครับนะดังนั้นข้อนี้จึงถูกทุกข้อเลยนี่นะครับถูกทุกข้อเลยนะครับนะ ใช้ได้หมดเลยนะครับพอล้างแต่ว่าเด็กๆครับพอล้างด่างทับทิมล้างเบกกิ้งโซดาล้างน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วเนี่ยต้องล้างกับน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไปต่อเลยนะครับ การเกิดปฏิกิริยาเคมีในข้อใดที่จะทำให้เกิดตะกอนนะครับไปดูเลยนะครับตัวเลือกข้อที่หนึ่งเลยครับแอมโมเนียกับปูนสะปูนขาวไม่ใช่ปูนใสนะปูนขาวนะครับอันนี้จะทำให้เกิดอะไรลูกทำให้เกิดกลิ่นฉุนฉุนนะครับผมเขียนว่าฉุนก็พอนะ ฉุนฉุนเลยนะครับอันนี้นะก็ผิดนะครับอันนี้ยังผิดอยู่นะ นะครับทำให้เกิดกลิ่นฉุนฉุนนะครับ ผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชู ผงฟูกับน้ำส้มสายชูอันนี้ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับคาร์บอน อ้าวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เออ เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่นะนะครับนะครับข้อนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี่ขีดสีแดงไว้ก่อนนะครับอ้าว ผสมผงฟูกับน้ำปูนใสนะครับอ้าวผงฟูกับน้ำปูนใสนี่แหละนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละนะครับที่จะทำให้เกิดตะกอนล่ะนี่นะครับทำให้เกิดตะกอนนอนก้นนะครับดังนั้นข้อนี้ จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับผมเด็กๆครับเอาเดี๋ยวไปดูอีกข้อหนึ่งซิแอมโมเนียหอมกับจุนสีแอมโมเนียหอมกับจุนสีจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ อ่านะครับอันนี้ สีของมันจะเปลี่ยนไปนะครับสีเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ้าวดังนั้นข้อสิบจึงเลือกตัวเลือกข้อที่สามนั่นเองการผสมผงฟูกับน้ำปูนใสนะครับทำให้เกิดการตกตะกอนนอนก้นนะจ๊ะ